สวัสดีครับ พบกับท็อปทุกยาศึกครับ พระเครื่องทุกยาศึกวันนี้เรากลับมาแล้วจ้า พามาดูพระปิลันนะครับนะ จะบอกให้ว่านะครับพี่ๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับ พระปิลันมีมูลค่ามาก เทียบเท่ากับพระสมเด็จนะครับ ปิลันเนื้อผงใบลานนะครับ เป็นเรียกสมเด็จปิลันนะครับ ตามประวัติแล้วนะครับ พระสมเด็จนะครับ สมเด็จพระเจ้าโตพรหมรังสีเนี่ยได้ช่วยนำเลิกปลุกเสกด้วยนะครับ แล้วก็มีผงมวลสารด้วย แต่องค์นี้เป็นปิลันขาวนะครับ เป็นส่วนหลักๆแล้วเนี่ยนะครับ จะให้ดูเนื้อนะครับ เทียบเท่ากับพระสมเด็จเลยนะครับ หายากมากนะครับ พระปิลันขาวเนี่ยครับ นี่ครับแคลไซต์ครับ เห็นไหมครับ เหมือนบางพรมเลยนะครับ ดูเนื้อดิครับนะ แบบนี้ก็ไม่ได้หนีแตกต่างไปจากพระสมเด็จของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีเลยนะครับ พระปิลันเนี่ยเป็นสมเด็จปิลันเป็นหม่อมเจ้าหรือว่าเป็นที่สร้างขึ้นเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในกรมวังอยู่ในวังหลวงนะครับ ก็สมเด็จโตท่านร่วมปลุกเสกนะครับ แล้วก็ร่วมสร้างด้วยผงมวลสารเข้าร่วมไปใส่นะครับ แล้วพวกคนก็จะหาจากพระปิลันที่เป็นสีดำนะครับ เนื้อผงใบลานนะ แต่นี่เนื้อสมเด็จ ดูง่าย จบง่าย อุ่นใจสบายใจดูคาบสิครับ อย่างปึกแบบนี้ปฏิเสธไม่ได้แน่นอนครับ เห็นไหมครับ การตัดพิมพ์ก็เป๊ะเหมือนกันนะครับ ตัดทีละข้างเหมือนกันนะครับ มีรอยปิ้นเห็นไหมครับ นี่ครับ ปิ้นด้านข้างเห็นไหมครับนี่แบบนี้ชัดเจนครับ และเป็นพิมพ์พระปิลันซะด้วยนะจ๊ะ ก็ตามประวัติแล้วก็มีการสร้างร่วมนะครับ ก็แบบนี้เนี่ยสมเด็จซะด้วย มีไว้ครอบครองแทนสมเด็จได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้ทดแทนกันได้เลย สวยกริบ รับรองไม่เสียดายเงินหรอกครับ สายพุทธคุณนะครับ เราเดินสายกลางนะครับ ไม่ได้เป็นสายสากลหรือเป็นสายอนุรักษ์นะครับ เราหาพระที่มาใช้ไว้บูชานะครับ เป็นหลัก ราคาก็จะแตกต่างกว่ากันนะครับ เข้าใจคำว่า แท้ดูง่ายขึ้นคอได้เลย แต่อาจจะไม่มีราคาสูงเท่ากับที่เขารับประกันกันทุกๆวันนี้นะครับเขาขายชื่อเสียงขายอะไรก็ต่างๆนานาอันนั้นคือสิทธิ์ของเขา นะครับเราแบ่งปันกันตามอัตภาพนะครับตามกำลัง นะครับอันนี้ก็ normal normal ถ้าอยู่ในมือเซียนใหญ่ก็หลายตังค์ครับ พอพิมพ์ก็ถูกต้องด้วยเนื้อก็ได้ครับคาบกุก็มีด้วย แบบนี้อร่อยเลย จบครับนะมาคุยกันครับ 50,000 บวกลบครับขอบคุณครับ